สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะสิพามาเบิ่งต้นประดู่ ประดู่ป่าในบ้านนี่แหละ ผมเก็บมาจากข้างทาง ดอกมันก็สิเป็นลักษณะจั่งซี้ครับ ดอกมันเป็นลักษณะจั่งซี้ เดี๋ยวเพาะไว้แล้ว เดี๋ยวเด้อครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ ดอกมันสิเป็นจั่งซี้ นี่ครับ ลักษณะจั่งซี้ เดี๋ยว ดอกมันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ครับ เบิ่งครับ ก็ได้เอามาเพาะไว้ ก็เริ่มงอกแล้วครับ งอกแล้วครับ เพาะไว้หลายถุงอยู่ ซุมต้นใหญ่มันก็มีครับ หลายชนิด